ตรงไหน ฮะบสองบแปดมึงลำบากตรงไหนถามหน่อยเออได้ยินข่าวว่าแดกเบียร์เขี่ยโทรศัพท์นะลำบากตรงไหนจ๊ะ โมเมนต์ไหนลำบากจ้ามีโมเมนต์มาดำนาช่วยตายายโอ้ยดำนาแค่นิดเดียวอ่าผู้สื่อข่าวอยู่ในนิทานนี้บอกว่าโอเคคัดคัดจบจ้าล้างไม้ล้างมือกลับบ้านจ้า สร้างภาพแล้วก็เอาเอาไปบอกโอ้โห เป็นคนกตัญญูกตเวทีนี่นะมาดำโอ้ยคนอื่นนี่ก็ เขาไปดำนาร่วมรักสามัคคีแต่แต่ใครบางคนแบบมาดำนาช่วยตาช่วยยายเห็นไหม ดำนาแค่สองสามนาทีเองนี่ไง บางครั้งบางทีน่ะ วันใดวันหนึ่งมันต้องมันต้องมันมันจะต้องเจอบ้าง เออ มันเป็นอย่างนั้นยกตัวอย่างมาดิตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องอยู่ในนิทานนี้โมเมนต์เนี่ย โมเมนต์คำว่าเหนื่อยมากนี่คืออะไร เหนื่อยมากอ่ะนั่งเครียดอ่ะ นั่งเครียดโอ้โหกินเนื้อย่างอ่ะนั่งเครียดมากเลยกูเครียดที่สุดเลยเอาดิ ไหนอะตรงไหนที่เหนื่อยอะ ตรงไหนที่แบบเหนื่อย แบกข้าวร้อยกว่ากระสอบใครแบกโอ้โห มึงแบกสักกระสอบไหมไม่จ้าโน่นบักลงบักไหลนู่นแบกกระสอบข้าวจ้ามึงแบกสักกระสอบไหมเวลาไปขายเงินเข้ากระเป๋ามึงคนเดียวปฏิโทอ่าใครมาออกใครออกมาพูดเรื่องข้าวหนึ่งร้อยกระสอบไม่ได้จ้า จะเป็นจะตาย มันของนู่น่ะของนู่ฮะนะมันของนู่ตายแล้วชีวิต เหนื่อยตรงไหนล่ะ ไม่ได้เห็นเหนื่อยตรงไหนเลย ดิฉันเหนื่อยมากค่ะคือคือแบบไปขึ้นลงขึ้นศาลนะคะแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละแต่ละนะคะฉันเหนื่อยมากเลยค่ะอันนั้นมันหน้าที่ของมึงหน้าที่ของมึงล้วนๆคนอื่นบ่นได้ไหมไม่ได้ อ่าแต่ใครบางคนเหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะไม่ใช่หน้าที่ของมึงณตอนนั้นมึงก็ไม่ได้ขับรถ มึงก็นั่งเฉยๆแซบๆนั่งสบายๆชิวๆ อ่าเหนื่อยตรงไหนมึงไม่ได้เหนื่อยเลยกวกชัย ไปไล่ดูสิ ไปไล่ดูตรงไหนที่มึงเหนื่อยฮะมึงเหนื่อยตรงไหน <laughs> มึงมีแต่ชี้นิ้วไง อืมเวลาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอยู่ในนิทานนี้ก็แบบว่าสงสารตัวเองนะคะ <laughs> ชีวิตสงสารตัวเองนะคะจะต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะโอ้ยจะเป็นคักแมนแน่ มันเป็นอย่างนั้นไงทุกคน <laughs> เออ วันหนึ่งกูบอกแล้ววันหนึ่งมันจะมันจะต้องเวียนมาบรรจบพบกันใน ในวันที่ใครบางคนเขาทวงไงอ่าเขาไม่ได้ทวงอยากได้เงินคืนนะ เขาทวงว่ามึงมึงเคยพูดความจริงอะไรบ้างไหม เข้าใจไหมล่ะความจริงต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งน่ะ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะตอนนี้ไม่ใช่พ่อพระเอกแล้วนะมันกลายเป็นอีกคนหนึ่งแล้วนะอ่าอันนี้กูกูไลฟ์สดนี่กูไม่ได้หมายถึงใครนะ เอออย่ามาเสนอหน้าว่าเป็นมึงนะมึงไหนกูก็ไม่รู้นะ หากเป็นเด็กสั้นแหละครับพี่น้อง มันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ถามหน่อยดิ ขอถามหน่อยว่า เธอเหนื่อยตรงไหนอ่ะเออ ไปกรุงเทพก็มีคนขับรถให้ ไปเที่ยวพัทยาก็มีคนขับรถให้ อยู่ที่อุบลก็มีคนไปดำเนินการให้ เหนื่อยตรงไหนอ่ะ ตอนงานชาปนกิจชาปนเกิดอยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็มีคนจัดการให้เรียบร้อย เหนื่อยตรงไหน ฮะ เหนื่อยตรงไหนเราทุกคุณ แม่คุณเหนื่อยตรงไหนคะเธอเหนื่อยตรงไหนหรอหวายตายแล้ว ไปซื้อธงซื้อท่าอยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็ก็ไม่ใช่คุณนี่ เหนื่อยตรงไหนเหนื่อยเหนื่อยอ่ะ คุณแม่เหนื่อยเหนื่อย คุณแม่ไหนล่ะ เหนื่อยเหนื่อยอ่ะเหนื่อยที่สุดเลยนะคะเวลาคุยในโทรศัพท์นี่เหนื่อยนี่เหนื่อย อะไรอ่ะ อะไรที่เหนื่อยล่ะ ไปซื้อผงซื้อผ้าโอ้โห ตายแล้วนั่งอยู่ฉ่ำๆจ้า อืม หลับบ้างกินบ้างจิบบ้างไง ขับรถไหมไม่ค่ะ ไม่ได้เหนื่อยเลยค่ะนั่งเฉยๆค่ะเขี่ยโทรศัพท์ค่ะ มันไม่ ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนที่ที่ที่มีโมเมนต์คำว่าเหนื่อย ทำงานทำบุญ ทำบุญให้กับใครบางคนก็ไม่ได้เห็นว่าเหนื่อยนี่ แบกกระสอบแบกกระสอบน้ำแข็งหรือเปล่าก็ไม่ได้เห็นแบก เออไปฟักลงฟักลาบหรือเปล่าก็ไม่ได้เห็นฟักลงฟักลาบ คนอื่นเขาล้างจงล้างจานตัวเองก็ขึ้นมาไลฟ์สดอยู่ในรถไง เออไลฟ์สดอยู่ในรถไง เออเฮ้ยคนนั้นดี คนนี้ดีโอ้ยคนนั้นน่ะตีบมาแบบว่าแบบ คือมีความรู้สึกแบบ อยากจะบอกเขาว่า คือเป็นแม่ของหนูอ่ะแบบเขาแบบเป็นแม่คนคนคนแบบเป็นแม่ฉันได้เลยนี่แกเออ ตัวเองก็นั่งสตาร์ทรถไลฟ์สดไง หนูเหนื่อยนะหนูเหนื่อยเหนื่อยนิดเหนื่อยเหนื่อยนิด ตายเลยชีวิตเหนื่อยตรงไหนวะ กูไม่เห็นว่า กูไม่เห็นว่ามึงเหนื่อยเลย ขึ้นเขาเขาไหมขึ้นเขาไหมขึ้นเขาไหม ฮะไว้หนูขึ้นเขาไม่ได้ค่ะร่างกายอ่อนแอค่ะหนูไม่เคยขึ้นเลยค่ะผู้เล็กกันเล็กเกิดค่ะหนูเหนื่อยเหนื่อยค่ะ จะเป็นเหนื่อย หนูเหนื่อยค่ะหนูไม่เคยทำงานหนักค่ะหนูเหนื่อยเหนื่อยค่ะแต่ก็เสียใจนะคะเอาก็ไปฟังเพลงสิ ถ้าเหนื่อยก็ไปฟังเพลงจะได้สบายใจ อืมเหนื่อยก็ไปฟังเพลงจะได้สบายใจไงนู่นฟังเพลงจากฝรั่งเศสนะ อืม เออใครอยู่ฝรั่งเศสร้องเพลงให้ฟังอ่ะเออเพลงอะไรวะ เธอเหนื่อยนัก หยุดพักเสียก่อนล้มตัวลงนอนแบบตักสันนี่ ไปฟังเพลงไปฟังเพลงอยู่ฝรั่งเศสเขาร้องเพลงให้เธออยู่นี่เออ นั่นแหละรักใต้ห่าแล้วไงเออรายการนั้นเขารักใต้ห่าเลยน่ะเออเอ้า เออ ไปฟังกันดิเขาร้องเพลงให้ฟังเป็นไงล่ะ เอ่อโปรโมชั่นโปรโมชั่นเอ่อบ้านของเราเปลี่ยนไปแล้วนะทุกคนทุกคนบ้านของเราบ้านของเราทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเราสร้างบ้านของเราเนาะพี่ๆนะพี่ๆทุกคนบ้านของเรานะคะบ้านของเรานะคะไม่ใช่บ้านของเราหรอกบ้านของมึงนั่นแหละใครแบบว่าเบียนไปเบียนมานะคะแบบว่าบ้านของเรานะคะมาพักได้ค่ะโถเวลามาพักโดนด่าแม่งชิบหายนั่นแหละ บ้านของหนูนะคะบ้านของหนูค่ะมีทั้งชักโครกค่ะแหมขี้ได้สองคนเลยนะคะห้องเดียวค่ะบันเทิงค่ะห้องเดียวขี้ได้สองคนค่ะเออจะขี้แบบนั่งแบบโถส้วมก็ได้ค่ะหรือแบบชักโครกก็ได้ค่ะห้องน้ำของหนูนี่นะคะแบบว่าขี้ได้สองคนเลยค่ะปวดขี้พร้อมกันมาด้วยกันเลยค่ะบ้านของเรานะคะตอนนี้เป็นยังไงล่ะ ตอนนี้เป็นยังไงอ๋อไม่มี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 โมเมนต์แบบบ้านของเราแล้ว ไม่มีโมเมนต์ของบ้านของเราแล้วอืมตอนนี้ก็คือบ้านของกูแล้วที <laughs> ตายตายชีวิตเออ เมื่อไหร่จะเมื่อจะเมื่อไหร่จะรู้สึกตัวนี่ หรือว่าสิ่งสิ่งที่เขาคิดว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องเขาเรียกอะไรนะ คนเราบางทีนะ คิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องมันก็จะไปอย่างนั้นไง อืมมันมันจะเป็นอย่างนั้น ตายแล้วทีนี้ โอ้โหนี่สาวผมทองนี่ทั้งเจ็บทั้งเจ็บทั้งเหม็นเลยนะเออเจ็บใจ อ่าทั้งเจ็บใจด้วยทั้งเหม็นขี้หน้าด้วยนี่ อ่า เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เออ อลังการงานสร้างนะนี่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 เป็น ผมบอกตรงนะ จริงๆแล้วเขาก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายคนอยู่นะ มันมีผู้ใหญ่ใจดีหลายคนอยู่ ที่ <coughs> เขาไม่เขาไม่เสนอตัว แต่เขาถอยออกไป ออกไปจากชีวิตของใครบางคนอย่างเงียบๆไง เนี่ยมาลองปองแปงมาลองปองแปงมาลองปองแปงอยู่เนี่ย ฝนก็ตอนนี้เหรอ อันนี้ อันนี้จะบอกให้ฟังนะนี่ผมจะเล่าให้ฟัง คือพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะ ไม่มีใครไปทำร้ายคุณหรอกตอนนี้ผมแค่นั่งมองนั่งมองใครบางคนอยู่ในนิทานเรื่องนี้ทำร้ายตัวเอง แม่นอกไส้กำลังจะชำแหละ ไส้ขี้ใครบางคนให้ทุกคนเห็นอวยไปเถอะอวยไปเถอะ ทำไปเถอะถึงวันหนึ่งนะครับ ผมจะบอกให้นะถึงวันหนึ่งเนี่ย คุณก็ต้องโดนชำแหละ คุณต้องโดนโดนโดนชำแหละ แน่นอน เงินที่ได้มา เงินที่ได้มาจาก การสูญเสียอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่น้อยๆคุณลองคิดดูสิตอนนี้เขายังมีความปรารถนาดีอยู่ เขายังมีความปรารถนาว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเขาชนะคดี ใครบางคนจะได้เงินอะไรนะไม่รู้น่ะ ไปฟ้องไอ้มีคดีอะไรน่ะสิบล้านกว่าๆนั่นน่ะ